ท่าน สวัสดีครับ สวัสดี พี่ๆลุงป้าน้าอากันทุกๆท่านเลยนะครับ อยู่กับผมเบิร์ดเดินป่า ล่าผีนะ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยจะลองไปดูอาการนะผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลสักหน่อยว่าอาการเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ตอนนี้นะเราเนี่ยจะได้จัดยามาให้เขาเนี่ยถูกนะ พี่ๆ FC ก็จากคลิปที่เขาเนี่ยได้ปะทะกับยักษ์นะพี่ๆ FC ซึ่งผมเนี่ยก็แบบไม่สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้เลยนะเพราะผมก็กลัวยักษ์เหมือนกัน นะครับ ก็โอเคนะพี่ๆ FC นะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางเข้าไปดูอาการเขากันนะครับพี่ๆ FC ก่อนอื่นผมก็ขอกำลังใจด้วยนะขอพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยขอคนละ1ไลค์1แชร์ติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยมีกำลังใจในการถ่ายคลิปกันด้วยนะครับพี่ๆ FC ครับโอเคครับถ้าพร้อมกันแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเนี่ยเดินทางเข้าไปเลยดีกว่านะซึ่งเวลาที่ผมมาเนี่ยค่อนข้างแบบ ยังไม่สายมากนะแดดเนี่ยยังไม่ร้อน นะครับพี่ๆ FC โอเคคือผมก็รีบเดินทางมาเหมือนกันนะโอเคไปเดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปเลยดีกว่าครับพี่ๆ FC ครับไปกันครับ ก็พี่ๆ FC ครับตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ย มาถึง จุดที่เนี่ยเจอนะ ท่านฤาษีเนี่ยปลุกเสกยักษ์นะ FC นี่เลยนะ เนี่ย ผมก็นั่งดูอยู่ตรงไหน บริเวณนี้แหละ น่าจะบริเวณนี้นะ แล้ว เราเนี่ยเจอนะเหมือนอะไรเนี่ยร่วงลงมาตลอดเวลาพี่ FC จำได้ดูค่อนข้างสูงเลยนะ แล้วมันร่วงมาได้ไงประเด็น แล้วท่านฤาษีเนี่ยก็นั่งปลุกเสกยักษ์เนี่ยอยู่ตรงจุดนี้เลยนะครับ จากคลิปที่แล้ว นะแล้วก็ พอเวลาสักพักหนึ่งเนี่ย ทั้งยักษ์ทั้งฤาษีเนี่ย ก็หายไปแบบปริศนาเลย นะครับพี่ FC จนนะครับผ่านมาอีกวันเนี่ย หมอผีกะเหรี่ยงก็ทักมาอีกนะครับว่าจะมีการต่อสู้ นะครับพี่ FC เราเนี่ยก็เลยเดินทางมา เจอเหตุการณ์ต่อสู้เนี่ยอยู่ตรงจุดนี้ นะครับ ก็ ผมก็ไม่กล้าเข้าไปช่วยเหลือ ก็เลยแบบ ยืนดูห่างๆนี่นะ จุดนี้เลยนะ เป็นจุดที่แบบท่าน ท่านผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลกับ ท่านฤาษีเนี่ยเขา แบบปลุกเสกยักษ์มาปะทะกัน นะครับพี่ FC เป็นจุดนี้เลยนะ คือแบบตกใจพอสมควร ที่เจอยักษ์แบบนั้น นะครับ ผมก็ยืนอยู่บริเวณนู้น เนี่ย ยังมีร่องรอยการปะทะเลย ดูดิ รอยตีนรอยอะไรยังยับอยู่เลยตรงเนี้ย เนี่ยปะทะกันตรงเนี้ยคือแบบ ยับเลยก็ว่าได้นะ เนี่ย ร่องรอยการต่อสู้เนี่ยคือแบบ เละตุ้มเป๊ะอะ เนี่ย ร่องรอยการต่อสู้ทั้งนั้นนะครับ ดูดิ วิ่งเหมือนรอยตีนเสือเลย เนี่ย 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 เดี๋ยวจะว่าโม้อีก เนี่ย อันนี้เท่ากำปั้นเลยอะ เนี่ย เนี่ย เราว่าผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลจะเสกเสือมา FC ดูดิ ไม่ได้โม้ เนี่ย ใช่ป่าวะ หรือว่าผมคิดไปเอง ผมว่าน่าจะใช่นะเนี่ย นู่นอีก เนี่ยรอยตีนมันเดินมาเนี่ย มันบอกกระโจนขึ้นบนหินเบา เดินไปทางป่านู้นเปล่า PFC ว่าแปลกๆนะ แปลกๆจริง ดูแบบรอยตีนเนี่ยคือใหญ่เลยอะ ดูแถวเนี้ยไม่มีร่องรอยนะ แต่ว่ามี ผมไม่เจอแต่ตรงจุดเนี้ย ปริศนาจัดเลย PFC คอมเมนต์บอกกันมาหน่อยว่าใช่หรือเปล่าใช่เสือเปล่า รอยตีนเท่ากำปั้นมือเนี่ย ผมว่าไม่น่าจะใช้หมาแมวนะ ถ้าหมาแมวเนี่ยคงไม่เท่ากำปั้นนี่มั้งผมว่า นะครับ โอ้ แปลกๆนะ ดูดิ น่าจะใช่อ่ะ KPFC เดี๋ยว เราเดินทางไปดีกว่า อยู่อย่างนี้ก็เริ่มไม่ปลอดภัยเหมือนกัน นะพอดูจะมีรอยตีนทั้งเสือทั้งอะไรนี่ผมว่ามันไม่ใช่ละโอเค เดี๋ยวเรา ไปละ เฮ้ย เฮ้ย ยืนตั้งนานไม่เจอเหรอ ใครอะ รอย ใครนอนตรงนั้นวะ เฮ้ย ผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแล ทำไมดูแบบโทรมจังอะ โอ้ ขนลุก เนี่ย ขนลุกฟูเลย ท่าน ท่านครับ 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 เงียบเลย ท่านครับ เงียบเลยพี่ๆ ท่านครับ เงียบเลย เอาไงดีอะ ลองเดินเข้าไปดูหน่อยไหม ไม่ใช่เขานอนแบบ ไม่รอดอะ กลัวเหมือนกันนะ ไม่ใช่เบิร์ดไม่กลัว ท่าน ท่านครับ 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 ท่าน เรียกแบบไม่มีสติแล้วอะ PFC เอาไงดีอะ ท่านครับ เอาไงดีพี่ ท่าน คือแบบเขานอนไม่มีสติเลย เอาไงดีพี่ FC นอนแบบคนไม่มีสติแบบคนเสียชีวิตอะ เวลาคนปกติคนหายใจเนี่ยท้องแบบจะฟูบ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 อันนี้ไม่มีแบบอาการแบบนั้นเลยอะ ผมก็ไม่กล้าเข้าไปแบบ จับเยอะด้วย ดูดิ ท่าน <coughs> ท่านครับ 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 คือแบบนิ่งเลย FC แบบมันนิ่งผิดปกติอ่ะ ยังไงดีอ่ะ ท่านครับ นิ่งเลย ท่านครับ นิ่งเลยพี่ FC ท่าน เดี๋ยวผมตกใจเลยผมนึกว่าใครมันนอนตรงนี้ ที่ไหนได้เป็นแบบวันที่แล้วเนี่ย เราเจอแกแบบนอนตรงนี้ที่ไหนได้แกน่าจะคลานมานะแต่คนเราคลานจะไวขนาดนั้นเลยเหรอพี่ FC ผมว่ามันก็แปลกๆอยู่นะ แล้วผมมาอีกตอนเช้าเนี่ยมาเจอแกนอนตรงเนี้ย วันนั้นเนี่ยเราก็เจอกันหมดใช่ไหม ว่าเขาเนี่ย แบบนอนตรงนี้ พอเราทำไมมาวันนี้มาเจออยู่อย่างเงี้ย ผมว่ามันก็แปลกๆอยู่นะ KFC ว่าหรือเปล่า เออเรียกก็ไม่ตื่นด้วย ท่าน ท่านครับ เฮ้ยเหมือนแกเริ่มดิ้นนะ ท่าน ไอ้พวกสิ แกเริ่มดิ้นนะ แกเริ่มดิ้นแล้ว ท่านไหวไหม เข้าไปดูอาการแกหน่อยนะ เดี๋ยวผมจะแบบเอาน้ำให้แกทานหน่อยนะพี่ FC ดูว่าท่านเนี่ยจะไหวหรือเปล่านะ เฮ้ยเฮ้ย ท่านกินน้ำหน่อย ท่านกินน้ำก่อน ท่าน กินน้ำก่อนมันกินได้เนี่ย กินน้ำก่อนท่าน กินน้ำก่อน ท่านก็แบบกินน้ำแล้วนะพี่ FC ที่แรกผมน่าจะนึกว่าผมวางยาแต่ผมลองทานให้แกดูเลยนะ ท่านไหวไหม เมื่อกี้เหมือนแกไล่ผมเลยนะ ไหวไหมครับ ให้ผมขอพาเข้าไปรักษาที่บ้านดีกว่า FC ท่านไป เดี๋ยวผมพากลับไปรักษาที่บ้านผม
ยักษ์อยู่ไหน
ยังไม่ได้อยู่กับผมท่าน ไปผมพาไปรักษา ผมพาไปรักษาที่บ้านผม ไปท่าน
กูไม่ไป
เขาไม่ยอมไปนะ
กูจะไปเอาไอ้ยักษ์
ผมว่าเลิกเถอะท่านไม่ต้องล้างแค้นกันแล้ว
กูไม่ยอม
ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่า
กูจะไปเอามัน
พอแค่นี้ดีกว่าท่าน
ไอ้ฤาษีอยู่ไหน
ผมว่าพอแค่นี้ดีกว่า
กูไม่ยอม
ไม่เขาจะเดินนะเดินกลับไปนะ เดินตามดีไหม แกเดินไปนู่นแล้วนะ เมื่อกี้แกก็ลุกขึ้นผมก็เอาน้ำมาให้แกทานนะ น้ำจากลำธารนี่แหละพี่ FC ลำธารบ้าน ผมได้มา แต่น้องนี่ เดินหายไปแล้ว ผมก็แบบไม่สามารถแบบช่วยได้มากกว่านี้แล้วอ่ะ พี่ FC จะคอมเมนต์ด่าผมก็ไม่ว่านะ โอเคพี่ FC ยังไงก็ขออนุญาตเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ เพราะตอนนี้แกก็ไปนู่นละ ขออนุญาตเดินกลับครับ โอเคนะ PFC ตอนนี้ก็ท่านผู้ใหญ่บ้านเมืองลับแลก็เดินหายไปเลย นะ ผมก็แบบ ช่วยอะไรไม่ได้นะปลุกได้แต่ปลุกเขา นะครับ แล้วก็เอาน้ำไปให้แกกิน ที่แรกกาจะชวนแกเนี่ยไปรักษาที่บ้านผมนะ แกก็คือไม่ยอมมานะ PFC ไม่รู้ด้วยเนื่องในเหตุผลอะไร มันน่าจะมีแบบเหตุผลหลายๆอย่างนะทำให้แกเนี่ยไม่ยอม ไปกับผมนะ อันนี้ผมก็ไม่ได้ว่านะ แกก็คือจะระแวงด้วยกลัวเราจะทำร้ายอะไรแกหรือเปล่า นี่ก็เป็นหนึ่ง เหตุผลด้วยแหละผมว่านะครับ อันนี้ก็แบบทำอะไรไม่ถูกเลยนะ PFC ก็โอเคนะยังไงเนี่ยผมก็จะขอตัวเดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ PFC ครับ ส่วนสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ส่วนใครที่ชอบคลิปนี้ก็ขอ PFC ทุกๆท่านเลยนะครับ ขอคนละ1ไลค์1แชร์ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ PFC ก็ ไม่รู้ว่าจะ ช่วยเหลือแกไงแล้วนะ ผมก็สุดความสามารถแล้วด้วยนะครับ โอเค เราไปเจอคลิปหน้าดีกว่าครับ สวัสดีครับ